<laughs> นั่งลงแล้ว นั่งลง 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 no no นั่งลง กินข้าวเพื่อน กินข้าว นั่งลงสุขใจ นั่งลงลูก นั่งลง กินข้าว นี่ Come on darling eat with me น้อย
I am the coming, I am the coming.
เออ ได้ข้าวเหนียวกระติบหนึ่งเพื่อน นี่ น้ำพริกทำเอง น้ำพริกอ่ามะเขือเทศ แล้วก็ใบมะกอกเอาที่ต้น ดี
I'm coming.
ปลาสลิดทอดมาสองตัวใหญ่ๆ วันนี้สั่งมาใหม่ๆเลย
Oh my god. Oh my god.
ดี เดี๋ยวมีน้อยจะกิน ข้าวเหนียว ปลาสลิด น้ำพริกกินให้อิ่มเลย หิวทั้งวันแล้ว <laughs> สุขใจนอนก่อนลูกนอนก่อนยังไม่ใช่อาหารของหนู อาหารของหนูเป็นไก่
I get thirsty.
ฮัลโหลกินให้ดูเพื่อน นี่ มาดามมีน้อยกินแล้วนี่ อืมอืมอืมแซ่บมาก You go behind me เหรอดิ You just hold me
Yeah.
hold me
I do the sitting here.
อืม
Uh, busy. Hello, dogs.
<laughs> Family Family สวัสดีค่ะ เพื่อนเพื่อน
Oh my god.
Say hi เพื่อน
Hello, dogs.
<laughs> เออครอบครัวอบอุ่นเพื่อนครอบครัวอบอุ่น
Oh. Mm.
เนี่ย มีกันอยู่นี่แหละ เนี่ยหนึ่งสองสามสี่
<laughs>
<laughs> สี่ชี วิต
Oh my god.
นี่
Oh my god.
เออ
It's the dog.
กินบ่เท่ากินบ่
The dog. It's the dog party.
กินไหมเท่า
We're having the dog parties.
ฮะ กินไหมแซ่บ
Sap.
กินบ่
Uh, I eat already, darling, so I'm not hungry.
<laughs>
Mm, yes.
หลายปีแล้วเพื่อน ซื้อมากินไม่หมดสักที จน อืม มันเหลืองแล้ว พี่หมีน้อยก็เลย อันสุดท้ายแล้วเนี่ย ล้างดีๆ แล้วก็นึ่ง คือซื้อมาแล้วไม่ค่อยได้กินไง เก็บไว้จนมันเหลืองแล้วข้าวเหนียวมันกินอร่อยอยู่ ฟินมากเลย ได้กิน ได้กินแบบ original <laughs> แบบบ้านเราอ่ะ <laughs> นี่ เอาเข้าไป กี่นิ้วอย่างเงี้ย <laughs> อ้าวแซ่บอ่ะแบ่งให้ถูกใจหน่อยอ่ะเอาลูกอ่ะอ่ะถูกใจกินนี้เดี๋ยวแบ่งให้เงินหน่อยเอาเงินมาลูก เงิน
She not eating, darling. She not like fish.
She eat later.
You eat later? Yes.
เออ she eat later. No, no, nothing สุขใจ
I'm looking for the uh,
อืม
people outside.
โอเคนะคะเพื่อนๆ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย เดี๋ยวมีน้อยกินให้หมด
Bye bye.
บายสวัสดีจ้า
Bye bye.